ครับยินดีต้อนรับสู่ Thai อุบลรถซิ่งครับวันนี้ พบกับอะไรครับนี่ เสียมนชัยครับโอมนติ เสียมน เบิ้งรถ ไอ้
ลม
รถเข็น10 ล้อตกลงครับ นี่ มาดูครับว่าจะขึ้นได้ไหม
เอา เอา
นี่ครับ โอ้ขึ้นเลยครับ เรือเดียวครับ
แน่นอนกว่า
โอ้โห ว้าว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  มาติดตามรถไถ ขึ้นแล้วครับ รถติดลม นี่ครับ คันนี้ครับลากครับ คูโบต้า 4L 470 4708นะครับ ลากรถเข็นนะครับเลย ขึ้นแบบง่ายครับ
แข็งแต่
เจ้าบ่ายครับป๋า
เอา200ครับ
ร้อยหนึ่งเมื่อไรบ่ ร้อยหนึ่งแล้วป๋าเนาะ โอ้เดี๋ยวนะ นี่ครับวันนี้เฮียหมีใจดีครับ จ่ายค่ารถให้ครับ
100
เอาเจ้าบาทป๋ารถเห็นเนาะ
200ครับ
200เนาะ
ครับ
ใส่คนละครึ่ง โอนนี่ครับ คนละครึ่ง โอนเอาดิครับ
มีเงินสดดิ
โมบ่ได้
อุ้ยน่าโอน
มันมีเงินมาวัน
เดี๋ยวมัน
ใจบ่
โอเคครับเสียไปแล้ว200ครับ
ใจบ่ เดี๋ยวมา เอาไง
นี่ครับ เรามัน รถเคนติดลมครับ ตัวนี้เป็นเคน10 ล้อครับ10 ล้อตัวนี้ได้ก้านะครับเผาเดียวใส่เคน3 ตันนะครับ3 ชัก2 ปอกนะครับ3 ชัก2 ปอกครับเป็น Super Z เคนตัวนี้เป็น Super Z ครับ3 ตันนะครับตัวนี้ นี่ขาสั่ง สวยงามครับคันนี้ขายนะครับของ รถคันนี้ขายนะครับของเต็นท์มอเตอร์พวงสวัสดิ์มอเตอร์ นี่ครับ เจ๊บาทครับ แกบาทครับนี่ ขายเจ๊บาทครับนี่เจ้าของเต็นท์ครับ
11-8
11-8ครับค่าสินสอด21-8นะครับ
นี่ค่าจ่ายค่าสินสอดกัน่
นี ค่าลาก
กาลาก
อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai อุบลรถซิ่งด้วยครับ
สุปานสุกหก
บอกว่ากันมีเงินนี่ป๋านี่ แค่ที่ป๋าสิรถไถเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเอ็มหกมากที่รักตัวนี้
ดีครับกูตาครับเราใจดีว่าลากไก่ เขามายกขาป้าป่าครับ
หกก็300ก็400ไปแล้ว
นี
หา
่ ดึงบาทเดียวขึ้นเลยเนาะ
ลงแห้งนี้ดีวะ
ไปครับผม ขอบคุณปลายหลายครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขานะครับ ช่องยังก็เฮียนี่
ไทยวนซิ่งครับ
นี่ครับ 11-8 พร้อมเค้นเนาะ พร้อมเค้นพร้อมมีไฟแนนซ์ให้ครับติดต่อพวงสวัสดิ์มอเตอร์ นี่ครับทีมงานกำลังขึ้น ฝากเบอร์โทรเลย ฝากเบอร์โทรพวงสวัสดิ์มอเตอร์เนี่ย
0874397862 ครับ
รถ ซื้อขายรถสิบล้อ
สว่างวีระวงศ์
ซื้อขายรถสิบล้อหกล้อเนาะ
แมนครับแมน
รถเทรลเลอร์รับเบิดสู่งานมาแต่ได้เงิน
เอาวัดสวยงาน
โดยทีมงานป่าน้อง
<laughs>
โอเคครับเอาดึงรถเคนขึ้นแล้วครับเขาจะไปกินต้มไก่ไป ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่อง Thai Ubonรถซิ่งนะครับ นี่ ครับเขาเบิ้งครับบานเขาเบิ้งเคน วิธีการยกนะครับนี่ครับ นี่ครับครับโดยเฮียหมีครับตัวนี้ เฮียหมี Thai Ubonรถซิ่งครับ
ครับเอง
เป็นหรือว่าเป็น
เป็นตลก
ครับเดี๋ยวเขาสิมาเบิ้งเคน3 ตันนะครับ โอ้ นี่เดี๋ยวเขาจะดูวิธีการ นี่ครับฝนกำลังย่อยครับ นี่เขาอยู่หนางานครับมัน
โอ้ยบ่ได้
เราจะมาดู เคนซุปเปอร์แซด ซุปเปอร์แซด3 ตันแล้วเลยเนาะ
3 ตัน
แจ็คชักแจ็คปอก
3 ปอก2 ชัก
3 ปอก2ชักนะครับ ชักได้แจ็คเมตรสูงสุด ฮะ จักเมตร
7 เมตร 60
7 เมตร 60เฮียหมีชักได้จักเมตร
หลายโอ้ยหลายอยู่ เขาอีก2 2แผ่น
โอ้ฝนย่อยแล้วครับ ก้อนขาแล้ว นี่ครับท่านประธานมาเลยครับนี่
ครับครับ
โอ้